เริ่มต้นเดือนแรกแห่งปีใหม่ เดือนมกราคม สองห้าหกหก สีกากีก็ต้องลุ้นระทึกกันเลยทีเดียว เพราะตามกำหนดการแต่งตั้งระดับนายพัน ตำแหน่งสารวัตร ถึงรองผู้กำกับการรองผบก.วาระประจำปี สองห้าหกห้า ที่คณะกรรมการข้าราชการตำรวจวงเล็บกตร.ไฟเขียวให้ขยายเวลาการแต่งตั้งเอาไว้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกหก ตอนนี้ขบวนการแต่งตั้งกำลังเดินไปตามไทม์ไลน์ที่ผบ.เด่นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัส แม่ทัพใหญ่กรมปทุมวันวางเอาไว้แบ่งเป็นสองช่วง โดยในช่วงแรกเป็นคิวแต่งตั้งผู้กำกับการผกก.ถึงรองผู้การตั๋วนโยบายลงไปเรียบร้อย ทั้งหน่วยขึ้นตรงและผบช.ต่างๆที่บก.ขึ้นตรงในสังกัด สง ผบตร.ส่งบัญชีข้อมูลเสนอแล้วแต่งตั้ง ยี่สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา เช่นเดียวกับปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา บช.ที่ไม่ได้สังกัด สง ผบตร.ก็ส่งบัญชีข้อมูลเพื่อให้ตร.ได้ตรวจความเรียบร้อยต่างๆ เพื่อจัดสรรตำแหน่งว่างในระดับรองผกก.ที่ขยับขึ้นเป็นผผกก.จากระดับรองผกก.ที่ขยับขึ้นเป็นผกก.จากนั้นก็ถึงคิว สวรองอ่าผกก.เริ่มจัดทำบัญชีตามไทม์ไลน์บก.ขึ้นตรงในสังกัด สง ผบตร.ส่งบัญชีข้อมูลเสนอแต่งตั้ง ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกหก บัญชี ที่ไม่ได้สังกัดนะครับ สง ผบตร.ส่งบัญชีข้อมูลนะครับเสนอแต่งตั้ง ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกหก แล้วออกคำสั่งแต่งตั้งวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกหก เพื่อให้มีผลใช้บังคับพร้อมกันวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ในแวดวง ในแวดวงการเมืองต่างก็รับรู้กันอยู่ว่าหากใครสวมเสื้อคลุมสีดำ ปักหน้าอกด้วยตาไก่ เป็นอันรู้กันทันทีว่านั่นคือสัญลักษณ์ทีมลุงป้อม อันล้อมจากปีนักษัตริย์ละกาปีเกิดของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ แต่ในแวดวงสีกากีหากใครเห็นเสื้อยืด เสื้อเชิ้ตปักตัวอักษร เค พี พร้อมปักกระต่ายไว้ที่อกเสื้อ รับรู้ได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของทีมบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรรองผบตรซึ่งตำรวจหลายคนก็อยากได้เสื้อสัญลักษณ์นี้ไว้ในครอบครอง เพราะเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่านี่คือทีมกระต่าย ที่แม้ปีนี้อาจจะยังไม่ได้นั่งตำแหน่งผบตรต่อจากบิ๊กเด่นที่เกษียณอายุราชการวันที่ สามสิบ กันยายน หกหก เพราะมีรองผบตรเบอร์ใหญ่จองเก้าอี้ไว้ตั้งแต่ไก่โฮ แต่หลังปี หกเจ็ด เสื้อกระต่าย ตัวอักษร เค พี อันเป็นตัวย่อของชื่อและนามสกุล กิตติรัตน์พันเพชร จะต้องถูกจับตาห้ามแบบห้ามกระพริบ เพราะนอกจาก ความเป็นนรต สี่สิบเอ็ด แล้ว ยังเกษียณอายุราชการ สองห้าหกเก้า หากขึ้นเบอร์หนึ่งกรมปทุมวันจะดูสวยงามดูจะเหมาะสมในการครองตำแหน่ง สอง ปีเกษียณ ผลพวงจากผับจิ้นหลิงกำลังกลายเป็นไฟลุกลามเผาภาพพจน์สีกากีให้เสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆตั้งแต่มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีมีการเรียกรับผลประโยชน์ช่วยเหลือผู้ต้องหายันไปถึงบ่อนการพนันที่เปิดโจ๋งครึ่มตามที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาแฉข้ามปี จนผบ.เด่นต้องเซ็นคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและเป็นธรรมในการอำนวยความยุติธรรม ทางอาญา ในความรับผิดชอบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมอบหมายพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถ จเรตำรวจแห่งชาติเป็นประธานกรรมการ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผบชก พลตำรวจโท โพลสวยสุวรรณจเรตำรวจสบแปด พลตำรวจโทสันติชัยนิรารัตน์จเรตำรวจสบแปดเป็นรองประธานกรรมการเป็นรองประธานกรรมการ พลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มรองผบชก พลตำรวจตรี ชน นวี ชมาฤกษ์รองจเรตำรวจสบเจ็ด พลตำรวจตรีโอภาสคงเมืองผู้บังคับการกองตรวจราชการหกสำนักงานจเรตำรวจพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการปราบปรามและพันตำรวจเอกธงชัยอยู่เกตรองผู้บังคับการปราบปรามเป็นกรรมการ เป็นต้นขีดเส้นเบื้องต้นไว้สิบห้าวันให้เสนอความคิดเห็นมาพิจารณาสั่งการ การตรวจสอบประเด็นร้อนๆครั้งนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งความท้าทายบิ๊กหินพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถจเรตำรวจแห่งชาติจะสร้างผลงานก่อนเกษียณอายุราชการวันที่สามสิบกันยายนสองห้าหกหก รวมทั้ง พิสูจน์ฉายาหินคลีนนิ่งที่สมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพ อาชญากรรมแห่งประเทศไทยมอบให้ จากผลงานตลอดปีสองห้าหกห้าที่สมาคมที่เวลาเกิดเรื่องราวในแวดวงตำรวจทุกครั้งจเรตำรวจ แห่งชาติจะถูกมอบหมายให้รับภารกิจในการตรวจสอบข้อเท็จจริงเปรียบเสมือนพ่อบ้านที่คอยเก็บฝาดขยะที่ซุกซ่อนอยู่ใต้พรม โดยผลงานบิ๊กหินได้ทำการตรวจสอบตั้งแต่เดือนมกราถึงพฤศจิกายนหกห้ามีข้าราชการตำรวจถูกลงโทษทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบเก้านายเป็นการไล่ออกจากราชการจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนายและปลดออกจากราชการจำนวนห้าสิบเอ็ดราย ขอแสดงความเสียใจไปกับครอบครัว สิบเอกอัครพลภูวดลเจ้าหน้าที่สำรวจทางเทคนิคที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับบริเวณพื้นที่ชายแดนนะครับช่องพระลานขุนชัยอำเภอศรีสะเกษและส่งกำลังใจให้สิบเอกวงศกรศรีงามผบชสุนัขค้นตรวจทุ่นระเบิดที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสขอให้รักษาตัวหายกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ววัน ช่วงปลายสัปดาห์พลเอกสุพนัท ณลินภักดีผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติศูนย์บัญชาการ ทาง ทหารกองทัพไทยเข้าเยี่ยมอาการสิบเอกวรงกรที่โรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมมอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้น สี่หมื่น บาทจากนั้นไปร่วมเคารพศพสิบเอกอัครพลที่โรงพยาบาลขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษพร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัว สองแสน บาท จากนั้นได้เดินทางไปให้กำลังใจและปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยบริเวณเก็บน้ำห้วยทา ตำบลบ้านดองอำเภอหุนขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษพร้อมทั้งได้กล่าวถึงความห่วงใยจากพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ได้ยกย่องกำลังพลในการปฏิบัติงานที่มีความยากลำบากตากตำและเสียสละจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตรวมทั้งขอชื่นชมกำลังพลศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือ ที เอ็ม เอ ซี ทุกนายที่ทุ่มเทอุทิศตนปฏิบัติภารกิจอย่างเต็มความกำลังเต็มความสามารถขอให้มีฝันกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่รักษาความมั่นคงปลอดภัยแต่ เป้าหมายในการเก็บทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมยังคงดำเนินต่อไปเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยทั้งหมด โดยจากการสำรวจ พื้นที่ประเทศไทยยังมีพื้นที่อันตรายที่ต้องเก็บทุ่นระเบิดอีก ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรในหกจังหวัดและที่ผ่านมากองทัพได้เข้าไปเก็บกู้เป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้ว สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรนะครับควบคุม ยี่สิบเอ็ด จังหวัด ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นข่าวข่าวนะครับเกี่ยวกับสีกากีอ่าและสีเขียวนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ